สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทํารีวิวให้พี่อึ่งนะคะพี่อึ่งได้ทานกาแฟของเราแบรนด์แม่มดกาแฟค่ะทานแล้วตอบโจทย์เรื่องอะไรบ้างคะไอเรื่องสายตาตอนแรกตาจะมองไม่ค่อยเห็นตาจะมัวขับรถกลางคืนนี้มีแสงนี่จะมองไม่เห็นขับไม่ได้ค่ะแต่เนี้ยกินมาสามกล่องกล่องนี้กล่องที่สามขับรถได้ ตาแจ่มขึ้นตาแจ่มขึ้นใช่จากแว่นที่เคยใส่ร้อยเจ็ดสิบตอนี้เหลือ100วันนี้ไปวัดมาแล้วเือหลือยหนึ่งร้อยค่ะออนอกจากได้เรื่องสายตาแล้วเจยังมีอีกเรื่องที่เจ๊บอกหนูนเส้นเลืดอดขอดอ่าเส้นเลืดอดขอดเห็นไหม<ช>คะวันนี้ใครที่เป็นเส้นเลืดอดขอดนะคะอยากให้ดูรีวิวนี้เป็นวิทยาทานค่ะ ช่วยได้จริงๆค่ะเจ๊เส้นเลือดขอดเมื่อก่อนเป็นไงอธิบายให้ฟังหน่อยก่อนนี่มันเป็นเส้นเลือดขอดที่ว่าหลังจากขอดเส้นใหญ่เท่าหัวหนิ้วโป้งอยู่ตรงขาใหญ่นะ,ะแต่ตอนนี้ก็ตั้งแต่ตอนนั้นมีคนบอกว่ากินแล้วยุบก,ก็เลยสังเกตตัวเองเออมันยุบตอ,เอ,อนตเนี้ยเล็กกว่านิ้วก้อยเล็กเยอะเลยอืมเล็กเยอะจากจากนิบบ้วโป้งมือ เล็กปลานิ้วก้อยเมือแล้วเอาง่ายๆว่าเส้นเลือดขอดเนี้ยน้องอะเคยเป็นมาก่อนน้องกินกาแฟตัวนี้แหละได้แต่วันเนี้ยพี่อึ้งกินก็ตอบโจทย์<ช>อีกเหมือนกันนี่เป็นการยืนยันว่าเส้นเลือดขอดใครที่เป็นอยู่อยากแนะนํานะคะใครดูรีวิวนี้อยากจะให้ทุกคนได้ทานกันเราส่งต่อสุขภาพให้ทุกคนแก่น,นี่ตัวนี้เลยค่ะพี่อึ้งพี่อึ้งนี่ วันนี้พี่อึงก็มีกาแฟดีๆมานําเสนอให้ทุกคนนะคะถ้าใครสนใจอยากมีสุขภาพดีแบบพี่อึงนะคะทักพี่อึงมาได้เขาบอกพี่กัดได้เลยค่ะอยู่ตรงหมู่นี้ค่ะเรียกหมู่บ้านต้นเกศจัอะไรค่ะทางมาไปทางโรงงานตะเกงค่ะโรงงานตะเกิงวันนี้นะคะ<ช>ถ้าใครอยู่ละแวกนี้ได้ดูรีวิวที่น้องปลอยออกไปนะคะอยากให้รู้ว่าเราอยากให้คุณมีสุขภาพดีจริงๆค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพี่อึงที่ ลูกค้าของเราเขาเรียกว่าถ้ามีบุญเสมอแล้วเจอกันตลอดวันนี้ได้แล้วค่ะได้เรื่องสุขภาพจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ